ด่วนนะครับแก๊งมิจฉาชีพบน TikTok ระบาดหนักนะครับวันนี้นะครับมีคนแจ้งโค้ชบีมาแล้วนะครับผู้ติดตามโค้ชบีเจอเองกับตัวนะครับเลยเอามาเล่าให้ฟังนะครับโค้ชบีก็เลยจะเอามาเล่าต่อนะครับแล้วก็ save โพสต์นี้เก็บเอาไว้นะครับหรือแชร์ให้กับคนที่ใกล้ชิดกับคุณนะครับเป็นอุทาหรณ์จะได้ไม่ตกเป็นเครื่องมือพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้นะครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะมีวิธีการหลอกคุณแบบนี้นะครับเขาจะโทรมาหาคุณครับแล้วก็จะนำเสนอคุณครับว่าอยากหาเงินออนไลน์ไหมนะครับถ้าเกิดคุณอยากมีรายได้อยากหาเงินออนไลน์เนี่ยเขาจะให้คุณ add ไลน์ครับแล้วถ้าเกิดใครเผลอ add ไปครับแล้วเขาก็จะเริ่มเปิดนำเสนอคุณครับว่าคุณสนใจหาเงินออนไลน์ใช่ไหมเขาจะมีงานให้คุณทำนั่นก็คืองานกดไลค์กดแชร์บนคลิป TikTok ต่างๆครับซึ่งไอ้คลิปที่เขาเอามาล่อคุณเนี่ยก็คือคลิปที่มัน go viral ที่มันน่าสนใจตาม TikTok เต็มไปหมดเลยครับคนส่วนใหญ่พอเข้าไปดูเลยเอ้ยเพจนี้น่าเชื่อถือช่องนี้น่าเชื่อถือก็จะหลงเชื่อครับไปกดไลค์กดแชร์ให้กับงานที่เขานำเสนอมาครับแต่จริงๆแล้วช่องเหล่านั้นนะเนี่ยไม่มีส่วนรู้เห็นอะไรเลยนะครับและเมื่อคุณไปกดไลค์กดแชร์ใช่ไหมครับคุณก็จะกลับไปบอกกับไอ้คนว่าจ้างคุณเนี่ยครับว่าคุณกดไลค์กดแชร์ให้แล้วนะโอนตังมาให้คุณหน่อยสิแล้วหลังจากนั้นครับเจ้าพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์มิจฉาชีพเนี่ยเขาจะขอบัญชีเพื่อโอนเงินให้คุณครับแล้วครั้งแรกเขาก็จะโอนเงินค่ากดไลค์ให้คุณจริงๆนะครับหลัก10บ้างหลักร้อยบ้างนะครับเมื่อคนเห็นว่าเฮ้ยแค่กดไลค์ก็ได้เงินแล้วนะครับก็เกิดความโลภความอยากครับแล้วเขาก็จะให้คุณเนี่ยปฏิบัติการขั้นที่2ขั้นที่3ครับแต่หลังจากนั้นครับพอคุณทำงานอะไรไปบางอย่างแล้วนะครับแล้วถ้าเกิดคุณอยากจะได้เงินเพิ่มนั้นเนี่ยหรืออยากจะได้รับค่าแรงที่คุณไปกดไลค์กดแชร์เพิ่มเนี่ยคุณจำเป็นต้องโอนเงินก่อนเพื่อการนู้นการนี้เขาก็จะหยิบยกข้ออ้างมาสารพัดครับแล้วพอคุณโอนเงินไปเสร็จปุ๊บเขาก็จะหลอกคุณต่อครับว่าตอนเนี้ยยังถอนออกมาไม่ได้นะยังต้องรออันนู้นยังต้องรออันนี้ต้องโอนเงินเพิ่มขึ้นมาอีกเพื่อถอนเงินแบบนี้ไปเรื่อยๆครับจนสุดท้ายกว่าคุณจะรู้ตัวนะเนี่ยคุณก็ถูกหลอกโอนเงินเกือบหมดบัญชีเกลี้ยงบัญชีกันเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดคุณเจอใครก็ตามครับที่มาเสนอคุณว่าหาเงินออนไลน์ด้วยการกดไลค์ง่ายๆแบบนี้นะครับอย่าไปหลงเชื่อเลยนะครับมันเป็นการล่อให้คุณเข้าไปติดกับและหลังจากนั้นเขาก็จะเริ่มขอให้คุณเนี่ยโอนเงินกลับแทนครับผมมันลักษณะคล้ายๆแชร์ลูกโซ่หรือพนันออนไลน์ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเตือนเอาไว้เลยนะครับอย่าไปหลงเชื่อถ้าชอบสาระความรู้ดีๆในการหาเงินออนไลน์แบบนี้นะครับกดติดตามกดหัวใจกด save โพสต์กด repost ให้กับคลิปของโค้ชบีด้วยนะครับเพื่อว่าเวลาโค้ชบีมีคลิปอะไรใหม่ๆคุณจะได้เห็นโพสต์ของโค้ชบียังไงล่ะครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์